ไอเดียการตกแต่งห้องนอน แต่งยังไงให้ mood ห้องนอนออกมา warmy และดีต่อสุขภาพของการนอนค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ คือการวางโครงคร่าวสำหรับ service สายไฟต่างๆ ให้เป็นระเบียบค่ะ และสามารถตรวจเช็คระบบไฟได้นั่นเอง โครงจะเป็นโครง PS กันน้ำไม่มีปัญหาเรื่องปลวกตามมาแน่นอนค่ะ วัสดุปิดผิวคือไม้ระแนง PS โดยลูกค้าท่านนี้เลือกดีไซน์บาร์โค้ดคือไม้ระแนงเรียบบวกร่องค่ะทำให้ผนังห้องนอนไม่ลายตานะคะ และ option สำคัญก็คือไฟ smartled แบบไร้เม็ดแสงนั่นเองค่ะ เซตไฟทั้งหมดจะมาพร้อมกับชุดตกแต่งผนัง The Wall เลยนะคะ สีของไฟคือสี warm white เป็นสีที่เหมาะสำหรับการตกแต่งห้องนอนมากที่สุดค่ะ เพราะสีนี้นะคะ จะช่วยสร้างบรรยากาศก่อนการนอนหลับให้นอนหลับได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ตัวไฟมีเซ็นเซอร์สำหรับการเปิดและปิดไฟ มือเปียกๆหรือถือของอะไรมาก็สามารถเปิดได้ง่ายๆ แค่ใช้มืออังที่เซ็นเซอร์เท่านั้น สามารถเลือกที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ได้นะคะ และสามารถเลือกขนาดของผนังที่ต้องการจะติดตั้งได้ค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ XS 1.2 เมตร ไปจนถึงไซส์ XXL 4.2 เมตรค่ะ มี 3 ดีไซน์และ 3 สีให้เลือก สนใจสินค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook LINEDEKOR ลิงก์อยู่รายละเอียดหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ